แหวนวงเมื่อกี้ใส่ไม่เข้าผมเท่าไหร่เลยเพราะว่าสงสัยจำนิ้วน้องไรอันแน่ๆเลย
ขอบคุณครับ
อืมขอบคุณมากเลยนะ
ขอบคุณครับ
ไรอัน
อะไรนะ
เอาถุงไหมลูก
เอาถุง
อืม
แล้วตอนหลังค่อยเอา
อืม
โอ้ย
ขอบคุณมาก
นิดหนึ่งแม่นิดหนึ่งขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่าขอบคุณมากนะครับ
นั่งไปเลยเหรอแม่
นั่งไปเลยนั่งไปเลยนั่งไปก่อนนั่งไปก่อน
โอ้ย
พระเจ้าพระคุณเอ้ยเกิดชาติหน้าชั้นใดให้หล่อให้เสียงดีอย่างนี้แต่ว่ากูเถอะนะ
ไม่ต้องเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปเลย
เหรอ
ขอบคุณครับ
เอออธิษฐาน
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ตอนนี้ไม่ทันน้องแล้ว
โอ้ย มีคนกระซิบมา
ว่า
แต่ว่าแรงอยู่นะ
เออว่าไงอ่ะ
ต้องนั่นแหละ
ต้องไปตายแล้วเกิดใหม่
คุณครับเสื้อสวยมาก เสื้อสวยมาก
แม่ให้ผมอยู่อีกสักนิดเถอะทุกวันนี้
สวยงามมาก
ยังมองไม่เห็นเลยอะว่าอนาคตจะเป็นยังไง
อันนี้ให้หนูหรือเปล่า ขอบคุณครับ ถ่ายรูปมาแม่
ขอบคุณมากนะครับมีทั้งเสื้อทั้งรางวัล
ขอบคุณครับ
อืม
ลดความหล่อไม่พอมาอ้วนไม่ต้อง
เออ ผู้ถ้าอยากหล่อแบบนี้น้องไรอันบอกว่าไม่ต้องห่วงออกกำลังกายทุกวันเช้าเช้าเนี่ยวิ่งเลย
หนูโทรนัดหมอเลย
เออจะเอาอีกแล้วเหรอหมออีกแล้วเหรอเราก็อุตส่าห์ออกไปทางออกกำลังกาย
อะไรแม่ ใส่วันไหน ให้ใส่วันไหน
ใส่วันไหน
ใส่ทุกวัน
อืมเอ้าใส่ทุกวันไม่คิดจะทรงจะซักก็เปรี้ยวเวะแม่
มา ให้ที่เกลือขึ้นเลยใส่ไป
อืมทำกับข้าวนี่เดินผ่านเนี่ยกับข้าวเปรี้ยวเลยนะแม่นะ
ขอบคุณครับ อืม
คนนึกว่าเดินผ่านสวนมะนาว
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อืม
เอามา หนุ่มนารอนางฮะ
หนุ่มนารอนางหนุ่มนารอนาง
ขอบคุณครับ
รอหลายๆนางมามอบพวงมาลัยให้ขอบคุณแม่ๆนะฮะขอบคุณมากขอบคุณน้องฟ้าผู้ดูแลด้วย
เมื่อถึงเดือนเมษา หนุ่มบ้านนานั่งฝัน คอยคนรักคอยคนรักจากไกล สิ้นสงกรานต์น้องจึงพันลืมพี่เธอถึงนาถึงไรต้นไม้ไม่มีใหญ่น้องมาลืมพี่ที่ท้องทุ่งนา เฝ้าลมคอยแต่สาว ที่หนาวใจหนักหนา ยามฝนยามลมหล่นมา หนุ่มบ้านนาหนาวราไม่สิ้น จนฝนลงเดือนหกหมู่นกโบกบิน ใจน้องลืมไปสิ้นถิ่นฐานบ้านเรา เดือนเจ็ด ถ้าเจ้าไม่มาจะเข้าพรรษายิ่งพาใจเศร้า สาริการ้องครวญมาเบาเบา สาริการ้องครวญมาเบาเบา ที่ต้นสะเดาพี่เฝ้ายืนมอง ผ่านพ้นเลยพรรษา หนุ่มบ้านนายิ่งมอง มองดูนะมองดูนะเออคลองเมื่อเลี้ยวมองน้ำในคลองไหลเชี่ยวลมพัดมาใจสั่นละพี่บ้านอยู่เดียวมองเห็นตาคนเดียวเลี้ยวหาแต่นา เดือนเจ็ด เจ้าไม่มาจะเข้าพรรษายิ่งพาใจเศร้า สาริการ้องครวญมาเบาเบา สาริการ้องครวญมาเบาเบาที่ต้นสะเดาพี่เฝ้ายืนมอง ผ่านพ้นเลยพรรษา หนุ่มบ้านนายิ่งมอง มองดูนะมองดูนะเออคลองเมื่อเลี้ยวมองน้ำในคลองไหลเชี่ยวลมพัดมาใจสั่นละพี่บ้านอยู่เดียว เห็นตาคนเดียวเลี้ยวหาแต่นา ขอบคุณนะหนุ่มนารอนาง อะไรนะ
เออขอบคุณมากเลย
อ่ะ สอบถาม สอบถามแดนเซอร์หน่อยฮะ
ว่า
ประธานโทษขนใคร